รวยหรือจนน่ารักแน่
ไม่มัวให้อาหาร
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องชายคนเล็กของทีมคัลแลน เฮดเบอรี่ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จูดี้จะสอนร้องเพลงอะไรนะคะทุกคน แต่ที่สำคัญนะคะ ภาษาไทยของน้องแดนของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมากๆเลย ตอนนี้นะคะร้องได้ทั้งเพลงลิเกและก็เพลงไทยนะคะทุกคนค่ะ ไม่แน่นะคะ ออกงานครั้งหน้าน้องแดนของเราเนี่ยอาจจะโชว์ลูกคอร้องลิเกให้ด้อมหม่ามีฟังก็ได้ และไปที่ไหนนะคะ ความรักความอบอุ่นก็ตามไปที่นั่นค่ะ นครสวรรค์ก็ไม่ต่างนะคะ เช่นเคยค่ะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากด้อมใจฟูนะคะ ด้อมใจฟูมีอยู่ทุกที่ของประเทศไทยจริงๆค่ะ ครั้งนี้ก็โชคดีหน่อยนะคะ คุณแม่จูดี้ไปด้วยก็ช่วยจัดการหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะคิวการถ่ายภาพของด้อมใจฟูเนี่ยนะคะ คุณแม่จูดี้ไปด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้ถ่ายกันครบทุกคนค่ะ
คัลแลน คัลแลนน่ารัก น้องแดน
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนทีเดียวทีเดียวเนาะ น้องน้องน้องฟังพี่ฟังพี่ เชิญเชิญด้านนี้ก่อน พี่จองครับพี่จอง ถ่ายรวมถ่ายตรงตรงนี้ถ่ายรวมตรงนี้เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟัง
แกเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
นักเรียนหญิง ไปบ้านไปเมือง นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา
แก นครสวรรค์มีพี่จองคัลแลนแล้ว
นั่นก็คือวิภา พูดถึงวิภา
นครสวรรค์มีพี่จองคัลแลนน้องแดนจูดี้แล้วกรี๊ดมากเลย
ก็ต้องขอแสดงความยินดีและก็ดีใจกับชาวนครสวรรค์ด้วยนะคะ ที่มีคัลแลนพี่จองน้องแดนและคุณแม่จูดี้เป็นของขวัญวันปีใหม่ปีนี้ค่ะทุกคนสำหรับด้อมใจฟูที่ได้พบเจอทั้งสี่คนก็คงจะใจฟูใจฟูมีความสุขมากๆนะคะ
ต่อค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
พูดถึงพูดถึงน้ำก็มีเอ่อ เอฟ ซี เอาน้ำมาให้แล้ว
หลังจากที่ทุกคนทราบว่าคัลแลนพี่จองอยู่นครสวรรค์ก็อยากให้คุณแม่จูดี้นะคะ พาคัลแลนพี่จองน้องแดนไปดูแห่มังกรค่ะ ทุกคนแห่มังกรที่นครสวรรค์ และก็ลุ้นไปกับทั้งสี่คนว่าจะมีโอกาสเนี่ยได้เจอพี่ด่างจระเข้ตัวใหญ่ประจำบึงบรเพชรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลังจากเห็นขึ้นเรือใช่ไหมคะทุกคน แต่แอบไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า ลุ้นว่าทั้งสี่คนเจอจระเข้ไม่เท่าไหร่กับลุ้นว่าพี่จองจะขี่หลังจระเข้หรือเปล่าแอดขอให้คอมเมนต์นี้เป็น top comment เลยนะคะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าพี่จองจะขี่หลังจระเข้หรือเปล่าค่ะทุกคน
เรือมา โอ้ ลง
นั่งเรือมาละสักเน่า
ทำไมมัวให้อาหาร ทำไมมัวให้อาหาร
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
รวยหรือจนน่ารักแน่
อืม นี่แหละเมื่อก่อนเนี้ยเพลงเนี้ยสมัยแบบนานๆที่แล้วอ่ะสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วอ่ะจะมาจีบกันใช่ไหมขับเรือไปอีกแล้วเนาะพี่เนาะ ครับ ขับเรือล่องไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเจออ่ะไม่ว่าจะเจอใครถ้าถูกใจอ่ะรักแน่นอน เมื่อก่อนน่ะก็ไม่ได้ว่ามีโทรศัพท์ถูกไหม ใช่ ใช่ไหม
어, 아, 똥 ยังไง
ก็เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์นั่นน่ะถ้า
어.
และวันนี้ทางคัลแลนพี่จองและก็คุณแม่จูดี้ก็ได้มาอัปเดตนะคะซึ่งทางคัลแลนก็ได้ลงรูปนี้ค่ะเป็นรูปที่นั่งอยู่บนเรือและก็ใช้เพลง One More Dream ซึ่งเป็นเพลงของคัลแลนนะคะที่เพิ่ง produce เสร็จนะคะทุกคนใครยังไม่ฟังรีบไปฟังกันเลยนะคะส่วนพี่จองก็ลงรูปคู่กับคุณแม่จูดี้ค่ะส่วนคุณแม่จูดี้นะคะก็มาพร้อมกับทั้งสามหนุ่มและก็คำอวยพรนะคะโดยมีแคปชั่นว่า พี่จูดี้พาหนุ่มๆมาบอกว่าทุกคนที่กำลังเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดขอให้เดินทางระมัดระวังถึงที่หมายอย่างปลอดภัยใช้ชีวิตช่วงวันหยุดให้มีความสุขกับคนที่เรารักมีความสุขใจฟูกันทุกคนแอดก็เช่นกันนะคะขอให้ด้อมใจฟูทุกคนนะคะมีความสุขตลอดทั้งปีนี้และก็ปีหน้าและก็ปีต่อๆไปเลยนะคะ